ค่ะก็หลักๆนะคะที่ได้วันนี้นะคะก็คือหนึ่งนะคะคือทำให้เราเนี่ยได้รู้หลักการของการสร้างแบรนด์นะคะว่ามันมีลำดับขั้นตอนหรือความคิดต้องเริ่มจากอะไรนะคะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยคือทำให้เราได้รู้จักวิธีคิดแล้วก็วิการลำดับขั้นตอนนะคะของการทำคอนเทนต์นะคะซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะแบบเหมือนทำคอนเทนต์แบบสเปะสปะเนาะไม่ไม่รู้หลักว่าจะต้องเริ่มต้นจากอะไรดีทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีหลักการคิดที่ที่มากขึ้นนะคะมีการเรื่องราวที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้จักในเรื่องของการใช้ ChatGPT นะคะซึ่งอันเนี้ยก็ดีมากเลยเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทำงานของเราทางด้านการตลาดได้ง่ายขึ้นทั้งการเขียนคอนเทนต์การทำภาพหรือการเขียนสคริปต์ต่างๆนะคะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็คือได้ทดลองถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเราจะลำดับขั้นตอนในการที่ว่าจะ present ตัวเองยังไงก็อาจจะสื่อไปถึงการ present สินค้าด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่ห้านะคะก็คือเราได้ประสบการณ์จากการแชร์ประสบการณ์ของผู้ประกอบการต่างๆนะคะที่มีการเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาของแต่ละผู้ประกอบการนะคะก็ได้เห็นถึงว่าแต่ละแต่ละท่านเนี่ยมีข้อข้อดียังไงเอามาปรับใช้กับบริษัทของเราได้ยังไงบ้างค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ